ท่านผู้ชมครับช่วงนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยส่งผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับใครต่อใครก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์แบบนี้แต่ที่สำคัญก็คือกลุ่มคนเปราะบางนะฮะฟักแฟง
ค่ะ
กลุ่มนี้เนี่ยเดิมทีเขาก็เข้าถึงการช่วยเหลือลำบากอยู่แล้วยิ่งมาเจอสถานการณ์แบบนี้ไม่หนักกว่าเดิมหรอครับ
โดยเฉพาะคนไร้บ้านคุณเจษฎาคุณวันวิสาวัคซีนก็เข้าจะไม่ค่อยถึงนะคะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่จำเป็นนะ
อ่า อืม
ยาสามัญประจำบ้านที่รักษาโรคธรรมดาจำเป็นกับกลุ่มนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
อืม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับฟักแฟงวิภาพรวัฒนาวิทย์ใน C-site Focus พิกัดข่าวนะคะ พิกัดแรกค่ะ ชวนดูภาพความพยายามในการช่วยเหลือกันของคนในสังคมนะคะ เป็นกลุ่มอาสาคนค่ายสายแข็ง กลุ่มนี้เขาตระเวนนำสิ่งของไปแบ่งปันให้กลุ่มเปราะบางในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ลุยกันยามค่ำคืนค่ะ โดยเฉพาะช่วยเหลือกลุ่มคนไร้บ้านค่ะ
ครับตอนนี้เรามาอยู่กันที่แยกนพวงศ์นะครับผมก็อีกตรงนี้เป็นจุดหนึ่งที่เลยหน้าวัด เทพมานะครับ ก็จะมีคนไร้บ้านอยู่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าทีมงานเราแจกของแบบไหนนะครับผมก็ทีมงานนะครับกำลังทยอย ขนนะครับ ข้าวที่จะไปแจกนะครับ ที่เราแพ็คเป็นชุดเป็นชุดนะครับผม มาลำเลียงใส่บนหลังรถนะครับผม ตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันที่สถานีรถไฟบางซื่อนะครับ ซึ่งจุดนี้เราก็เคยเข้ามาแล้วก็จะมีคนไร้บ้านนะครับ อยู่ค่อนข้างหลายคนอยู่เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เอาอาหารนะครับ ใส่ถุงนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินลาดตระเวนครับ
นอกจากสถานการณ์การป่วยไข้ทางเศรษฐกิจนะคะ โควิดที่กระทบเศรษฐกิจ ยิ่งทำให้เรามีโอกาสได้เจอคนไร้บ้านหน้าใหม่มากขึ้นนะคะ ทีมนี้ค่ะเขาก็เลยนำข้าวน้ำดื่มยารักษาโรคแล้วก็ของใช้ยามจำเป็นนะคะ ไปมอบให้กับคนไร้บ้านแล้วก็คนที่อาจจะตกงานแล้วใช้ชีวิตในพื้นที่สาธารณะค่ะ เป็นภาพการแบ่งปันของทีมอาสาสมัครคนค่ายสายแข็ง ลงพื้นที่แบบนี้ทุกคืนวันเสาร์ตามจุดที่มีคนไร้บ้าน คนเปราะบางอาศัยอยู่นะคะ ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มเขาทำกิจกรรมเพื่อเด็กและเยาวชนในพื้นที่ห่างไกลค่ะ ก็จะลงพื้นที่ไปทำสนามเด็กเล่นยางรถยนต์หรือว่าทำกิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม แต่พอมาเจอโควิด สิบเก้า พวกเขาปรับเปลี่ยนหน้าที่และบทบาทของพวกเขาใหม่นะคะ มาระดมทุนระดมทรัพยากรช่วยเหลือคนไร้บ้านและกลุ่มเปราะบางที่มีอุปสรรคในการเข้าถึงความช่วยเหลือค่ะ
ที่เรียกว่าบ้านแมวเพราะว่า
ก็วันนี้เนาะเราใช้เวลา สี่ ชั่วโมงนะคะ ในการแจกเนาะตอนนี้ก็คือ ห้า ทุ่มแล้ว พอกลับมาเนี่ยเราก็จะมาฉีดฆ่าเชื้อกันก่อนนะคะ แต่ละคนก็ฉีดตั้งแต่เท้านะคะ
อืม
แล้วก็ตัว
อืม
แล้วก็อันดับสองก็คือเราก็จะมีการตรวจโควิดให้ทุกคนนะคะใช้ตัว
อืม
test kit ตัวนี้
พี่เปิ้ลครับผลผลตรวจโควิดของทุกคนทีมงานเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ผลเป็นลบทุกคนนะคะแต่เราตรวจทุกคนแล้วนะคะ แปดคน อ่า
ก็แสดงว่าสัปดาห์หน้าก็เดินกันต่อเนาะ
ค่ะแน่นอนค่ะ
ครับ
กลัวโควิดก็กลัวนะคะ แต่ว่าก็กลัวกลุ่มเปราะบางในสังคมได้รับความลำบากไปมากกว่านี้ เพราะว่าเข้าไม่ถึงการช่วยเหลือค่ะ ดังนั้นอาสายังคงทำงานกันอย่างต่อเนื่องนะคะ กลุ่มอาสาคนค่ายสายแข็งเขาเปิดรับบริจาคสิ่งของช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง คุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งได้เข้าไปดูข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชัน C-Site ในหมุดที่ชื่อว่าโครงการคนละแผงนะคะ คือรับทุกอย่างแต่ว่าของจำเป็นอย่างหนึ่งสำหรับคนไร้บ้านตอนนี้ก็คือยาสามัญประจำบ้าน ยาที่แก้ปวด แก้อักเสบทั่วไปนะคะ คุณผู้ชมก็ยังเป็นของที่คนไร้บ้านจำเป็นที่จะต้องใช้ค่ะ ซึ่งตรงนี้ทางกลุ่มอาสาทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คุณผู้ชมทางบ้านสามารถร่วมบริจาคแค่ยาคนละหนึ่งแผง ก็สามารถช่วยกันได้นะคะ เปิดรับบริจาคกันทุกวันค่ะ